สวัสดีครับ มาวิถีบ้านเฮาครับ โพดุลเป็นเหตุสังเกตได้ครับนี่ ตก หนึ่งมือกับหนึ่งคืนครับ บ่ทันเศร้าอยู่ตอนนี้ก็ยังสิลิ้นๆมาเรื่อยๆครับ ผลปรากฏก็คือท่วมครับ พามาเบิ่งหน้าเขาครับ นี่ครับ พายุอันนี้สวนยางครับอันนี้ป่าเขา สังเกตได้ครับ ติดตามครับ วันแฮ บ่บ่ว่านบางนี้เลยครับ มันบ่โดดบ่ บ่มันพัดแหเนาะ นาหนึ่งครับ ไอ้นี่น้ำท่วมครับ สองไร่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ สองไร่นี่น้ำท่วมครับ ติดห้วยครับ ติดคลองส่งน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นสระครับฝั่งนี้ สระครับหน้า แยกบ่อครับเพราะน้ำท่วมครับ นี่ครับ แปลงนา พายุโนอึล มาโลดท่วมโลด ท่วมบ่ยานย่านบ่ท่วมครับพี่น้องบ้านเฮาว่า ชาวอีสานบ่กลัวน้ำครับ รอคอยมาตั้งดนครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็หน้ามือครับ หลังจากตัดหญ้าในกันแท้กับถ่วงกันแท้เลยครับ นี่ครับ นี่กันแท้นี่ถือว่าใหญ่แล้วครับ ล้นครับ ฝั่งหนึ่งครับ น้ำลงกันแท้ครับ ครับ ตกหนึ่งวันกับหนึ่งคืนครับ โนอึลครับ ถ้ามาตั้งแต่ต้นปีก็สิดีอยู่ครับ อันนี้มาช่วงท้ายปีเอ้าจังไดก็ดีกว่าบ่มาครับ ผลที่ได้ครับจากฝนตก บ้านเฮาครับนี่ครับ ปลาเค็งหน่อยครับ นี่ครับ ไหลให้ครับ พี่น้อง นี่ครับ อืม เข่งหน่อยหลายครับปืนเต็มเลยครับนี่ ปลาเข็งน้อยบ้านเราครับ นี่ครับ พอดีกันสิครับ นี่น้ำสิ ปลาเข็งน้อยบืนเซลเลยครับ ตกมากครับสองมือ หนึ่งวันกับ สองคืนครับ เหนือแม่น้ำต้นครับ อันนี้ไฟน้ำล้นครับ รอของน้ำ เราก็ต้องหาปลาครับ โนอึลมาพาสุขครับพี่น้อง บ้านเฮาครับ หลังจากพายุโนอึลเขา สองมือครับสิบแปดกับสิบเก้า ว่านกับมื้อนี้ครับฝนปรากฏครับ น้ำล้นครับ เออ พาชมบรรยากาศครับ ห้วยกันน้ำล้นครับ ผล ผลพวงข้อดีของพายุโนอึลครับนี่ หนึ่งวันกับหนึ่งคืนครับ ท่วมเลยครับ นะ พามาติดตามครับบรรยากาศ บ้านเฮาครับวิถีบ้านเฮา โดยผมบอยวิถีบ้านเฮาครับสิได้พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศครับติดตามใกล้ชิดครับผลกระทบ โนอึล จริงๆไม่เป็นผลกระทบหรอกครับบ้านเฮามีแต่ผลดีอย่างเดียวครับ เพราะว่า <laughs> มีน้ำใส่หน้าครับ บ้านอื่นเขาถ่วมบ้านเฮานี่บ่มีถ่วมแล้วครับ ตกมาหลดนะครับนี่ เขาครับ แต่จริงเรื่องอย่างน้อยครับเพราะว่าขาดน้ำไปโดนครับ ใส่น้ำมาละ คือสิได้เกี่ยวอยู่แล้วครับที่นี่ อย่างน้อยก็ หลังจากนี้ไปต่อให้บ่ตกเลยก็ เขาก็สิออกฮวงพอดีครับบ่ต้องเป่งน้ำ ก็ออกฮวงกัน ได้เกี่ยวครับอันนี้เป็นกคสิบห้าครับ ซึ่ง สิออกฮวง <laughs> ในบทที่มือครับอีกประมาณ ตุลาประมาณกลางเดือน ก็ออกฮวงนะครับ แต่มันแรงครับ แรงโดนผลกระทบ นี่สังเกตฝั่งนี้ครับ แดงไหมเบิดครับ เห็นมือไก่ครับ กับเขาสีแดง